หลังจากที่เราลองใช้บอทดีไซเนอร์นะครับ ในการทำรายการบอทต่างๆนะครับ โดยมีข้อความเป็นแบบบอลลูนนะครับ ก็ลองไปลองทำดูครับแบบบอลลูนต่างๆนะครับ ก็มีเยอะมากมาย เราก็สอนพื้นฐานไปให้หมดแล้วว่ามันทำยังไงครับ ต่อไปคุณก็ไปลองทำเองแล้วก็ใส่เอง มันก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วถูกไหมครับ ผมปูปูแบบพื้นฐานให้หมดเรียบร้อยแล้ว รวมทั้งบอร์ดข้อความทั่วไปครับ ด้วยนะครับ คราวนี้เราจะมาบอร์ดข้อความอีกแบบนึงก็คือแบบข้อความแบบวิดีโอเสียงแล้วก็ไฟล์นะครับ สามอันนี้ เพราะว่าแบบปุ่มแบบอะไรพวกนี้มันก็อ่าอย่างเช่นแบบปุ่มเนี่ย มันก็เป็นแบบเนี้ย มันก็คล้ายบอลลูนนะครับ ที่เหลือเนี่ยเราก็ไปหัดใช้เอาเองครับว่ามันทำงานยังไงบ้าง ต่อมาเราจะมาใช้แบบวิดีโอกันนะครับ คราวนี้วิดีโอที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยมันก็ได้ได้สองทางนะครับ ก็คือวิดีโอที่มาจากลิงก์นะครับ แล้วก็วิดีโอที่มาจากไฟล์ในเครื่องโดยตรงนะครับ อย่างเช่นเราจะใช้ไฟล์วิดีโอเพื่ออะไรนะครับ อย่างเช่น เราทำเป็นบริษัทนะครับเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็เขาถามวิธีการใช้งานของไอ้เครื่องมือเนี้ย เขาถามว่าไอ้เครื่องมือชนิดนี้ทำงานยังไง เราก็ส่งวิดีโอไปเลยครับ ตุ้ม เขาก็นั่งดูเลย ไม่ต้องมานั่งถามเราว่าเออมันต้องทำอะไรยังไงเสียเวลาการตอบไปมาครับ ให้บอทมันตอบออโต้ไปเลย ก็คือใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราเอา YouTube มาลองลงกันดีกว่า ไปที่ YouTube นะครับ ก็เดี๋ยวดึงมาสักคลิปหนึ่งโอเคครับ ก็เป็นคลิปของ Google Thailand เองเนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Bot Designer ครับ เอามาวาง คราวนี้มันบอกว่า ยู อาร์ แอล ไม่ถูกต้องนะครับ ลองใส่ดู ตุ๊บ รูปแบบ รูปแบบ R U R แอล ไม่ถูกต้อง ตอนนี้เราลองใหม่ เอาตัวหลังมาใส่ดิ ก็ไม่ถูกอีก เอามาใส่ทั้งหมดเลยอะ ไม่เอาข้างหน้ามาใส่ ก็ไม่ถูกต้องอีกนะครับ คราวนี้เราเอาวิดีโอมาใส่ยังไงแล้วเนี่ย ไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันรับนามสกุลเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ เลย ก็คือเราต้องเอาวิดีโอเนี่ยมาอัปโหลดก่อน แล้วก็เอามาเอาลิงก์มาใส่อีกทีนึง เหมือนอัปโหลดรูปอะครับ พูดง่ายๆ ฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาไฟล์ในเครื่อง อ่ะ คราวนี้มันบอกว่าดึงไฟล์ในเครื่องมาใส่ อ่ะ ลองดู เอาวิดีโอไฟล์ในเครื่องมาใส่นะครับ มันได้ขึ้นแบบนี้ เป็นเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมา ยู อาร์ แอล ของเซิร์ฟเวอร์ จะบอกว่ามันก็ มันมันก็ไม่ได้ครับ พูดง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาวิดีโอเนี่ย ไปอัปโหลด ที่ ยู อาร์ แอล ไหนก่อนนะครับ คราวนี้ผมก็ไปโหลดอัปโหลดไฟล์นะครับ วิดีโอของผมนะครับ ลงไปที่ host นะครับ ก็คือพูดง่ายมี host ส่วนตัวก็จะดีมากนะครับ อันนี้ผมลงไปที่ host ผมนะครับ เอ่อ lms thai dot com นะครับ slash หนึ่ง dot mpสี่ นะครับ แล้วลองเล่นดู นี่ครับวิดีโอขึ้นมา
ในบทเรียนนี้นะครับเราจะมาพูด
ผมก็ ยู อาร์ แอล วิดีโอเนี้ยที่ลงไปที่ host ผมนะครับ เอาไปลงที่ host แล้วก็เอามาวางตรงนี้ นี่ครับ ก็ใช้ได้แล้วเห็นไหมครับ คราวนี้มันบอกว่าให้ใส่รูปตัวอย่าง รูปตัวอย่างเป็นหน้าปกวิดีโอครับ พูดง่าย ก่อนที่เขาจะคลิกโหลด ผมขอเอารูปจากบอลลูนมาแล้วกัน โอเคครับ เอามาใส่ โอเคไหมครับ แล้วตอนกดโหลดมันก็ จะโหลดวิดีโอที่เราเล่นไป คราวนี้เรามาลองเล่นดูครับ วิดีโอ
ในบทเรียนนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Line Bot
เห็นไหมครับวิดีโอก็จะเด้ง นี่ครับ นี่นี่คือวิธีการทำนะครับ หนึ่ง เราต้องเอาวิดีโอของเราเนี่ย ใส่ไปที่เว็บฝากไฟล์หรือเว็บไหนก็ได้ หรือว่าเป็น host นะครับ ที่เรามีอยู่ ก็ใส่ไปที่ host อันที่สองก็เป็นหน้าปกตอนเล่นนะครับ เราก็เอา อันเนี้ยหน้าปกตอนเล่นเนี่ยครับ อัปโหลดเข้าไปในเว็บฝากไฟล์เหมือนกัน แล้วมาแปะวาง คราวนี้เราก็ต้องไปหาเอาครับ ว่าเว็บไหนฝากไฟล์บ้าง ไม่ก็ ถ้าจำเป็นต้องใช้จริงก็ไปใช้ host ส่วนตัวครับ ไปซื้อ host มาใช้ เดือนปีหนึ่งไม่กี่บาทครับ เดือนเดือนละสิบกว่าบาท ถ้าเอาไปใช้งานบริษัทหรือใช้งานจริงมันก็คุ้มครับ เสร็จแล้ว copy นะครับ เราก็ไปวางที่ ตัว Dialog Flow ครับ ก็มาที่ Intent เหมือนเดิมครับ สร้าง Intent ขึ้นมาใหม่ เหมือนเดิมครับ ไปที่ Line ครับ กด Custom Payload นะครับ อันนี้น่าจะคล่องกันแล้วครับ แล้วก็ เพิ่ม Line ขึ้นมา นี้ก็ถามว่า ใช้งานยังไง เอาเอาเอาผิดผิดผิด ใช้งานแบบไหน สอนใช้งานหน่อย อะไรประมาณนี้ครับ พอเสร็จแล้วก็ไปลองเล่นดู ใช้งานยังไง เห็นไหมครับ เป็นวิดีโอขึ้นมาเลยกดเล่น เห็นไหมครับ
ในบทเรียนนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง
นี่ครับ เป็นการนำข้อความที่เป็นวิดีโอนะครับ ให้ Line Bot ตอบกลับมาเป็นวิดีโอครับ วิธีทำก็มีแบบนี้นะครับ